สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะวันนี้เรามาอยู่ด้วยกันนะคะในคลิปเด่นล่างอมตะนะคะสี่สิบสี่รอบนะคะยังไม่มีสะดุดเลยนะคะพร้อมกับเดี๋ยวแอดมินจะลองนะคะ สูตรที่สองนะเอาสูตรหนึ่งคู่สองอีกครั้งหนึ่งเขาได้เลขสามตัวนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอะไรนะคะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อแอดมินขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะเหมือนเดิมเลย เอฟ ซี ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มฟรีเพื่อที่จะดูแนวทางชุดสรุปก็สามารถดูได้ที่นี่นะคะเข้ามาที่นี่ได้เลยนะ อ่าตอนนี้สรุปโบนัสมินสรุปไปให้แล้วนะคะเหลือค้างที่เลขล่างนะคะเดี๋ยววันนี้จะพยายามสรุปให้จบเลยนะคะก็คือแอดมินนำสูตรที่หนึ่งชนสูตรที่สองนะคะแล้วเดี๋ยวจะประกับประกบสูตรที่ห้าชนหกนะคะทุกคนอ่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เลขประมาณไหนเนาะมาคำนวณกันดีกว่านะคะใครกำลังเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะใครที่ไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์นะคะแวะเข้ามาทักทายแอดมินได้นะ โอเคนะคะสูตรนี้เป็นเด่นล่างอมตะที่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะขอกันมาเยอะมากๆแต่ว่าทีแรกว่าจะลงให้แล้วยังไม่มีโอกาสได้ลงนะสำหรับสูตรนี้วิธีการคำนวณไม่ยากนะเราจะนำหลักแสนหมื่นพันบวกกันได้เท่าไหร่บวกด้วยหลักหน่วยล่างแล้วก็หลักหน่วยท้ายที่หนึ่งนะคะเหมือนเดิมเลยในส่วนเลขรางวัลทุกคนต้องนำตัวเลขมาจากการถ่ายทอดสดรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นอย่าไปเอาตัวเลขที่เขาสรุปไว้ให้แล้วมาคำนวณเพราะในบางงวดหน้าที่หนึ่งกับหน้าที่สองหรือท้ายที่หนึ่งกับท้ายที่สองตัวเลขเขาอาจจะสลับกันก็จะใช้กับสูตรนี้ไม่ได้แอดมินจะพาทุกคนไปคำนวณในงวดวันที่หนึ่งมีนานะจะใช้ข้อมูลในงวดก่อนหน้านะคะมาเอาแสนหมื่นพันบวกกันจะได้เป็นแปดบวกสี่ได้สิบสองนะคะบวกเจ็ดได้สิบเก้า จากนั้นบวกด้วยหลักหน่วยล่างคือเลขศูนย์บวกด้วยหลักหน่วยท้ายที่สองคือเลขหนึ่งนะ จะได้เป็นเก้าบวกศูนย์บวกหนึ่งได้สิบนะคะลงท้ายด้วยเลขศูนย์ให้นำศูนย์เนี่ยบวกห้าคงที่ศูนย์บวกห้าได้ห้านะจากนั้นเดินหน้าไปอีกสี่ตัวเลขเด่นคือห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะรอบนี้ออกห้า สี่ สิบหกมีนานะ นำแปดบวกหนึ่งบวกแปดนะคะแปด สอง สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ด บวกด้วยหลักหน่วยล่างคือเลขสี่ บวกด้วยหลักหน่วยท้ายที่สองคือเลขหกนะคะสี่บวกหกได้สิบเหลือเจ็ดตัวเดียว ก็จะได้เป็นเจ็ดบวกห้าได้สิบสองเนาะเลขเด่นก็เลยเป็นสอง สาม สี่ ห้า หกนะคะออกสาม สองรอบนี้เข้าสองตัวเลย งวดที่แล้วนะ แสนหมื่นพันบวกกันเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่บวกห้าได้สิบเก้า นะคะหลักหน่วยล่างคือเลขสองหลักหน่วยท้ายที่สองคือเลขเก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดบวกสองได้ยี่สิบลงท้ายด้วยเลขศูนย์ให้นำศูนย์บวกห้าคงที่ศูนย์บวกห้าได้ห้าเลขเด่นในงวดที่แล้วเป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้าออกสาม หกนะ ทีนี้เรามาคำนวณกันในงวดที่กำลังจะถึงนะคะ สำหรับงวดนี้เราก็จะนำแสนหมื่นพันบวกกันเช่นเดียวกันเนาะจะได้เป็นหกบวกหกบวกเก้านะหกบวกหกได้สิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ดนะคะบวกด้วยหลักหน่วยล่างคือเลขหกบวกด้วยหลักหน่วยท้ายที่สองคือเลขหกก็จะได้เป็นหกบวกหกได้สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสามนะ จากนั้นให้นำสามบวกห้าคงที่ค่ะสามบวกห้าได้แปดเลขเด่นของเราเลยเป็นแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะ พอได้แบบนี้เอาไปใส่ในชุดสรุปนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้าเลขล่างต้องติดห้าตัวนี้นะคะเดินยาวถึงสี่สิบสี่งวดยังไม่มีสะดุดเลยศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เก้าอ่ะเดี๋ยวไปคำนวณกันอีกหนึ่งสูตรค่ะสำหรับสูตรนี้มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาหลุดไปทุกคนดังนั้นเนี่ยเนี่ยดูสิบเจ็ดงวดหลุดหนึ่งเข้าเจ็ดหลุดหนึ่งเข้าหนึ่งนะคะล่าสุดหลุดรอบนี้คิดว่าถ้าดูจากไทม์ไลน์เก่าเขาเนี่ยมีโอกาสมานะคะวิธีการคำนวณก็จะนำสามตัวหน้าที่สองบวกด้วยสามตัวท้ายที่หนึ่ง ก็จะได้เป็นหกบวกหนึ่งได้ อ่ะงวดนี้หลุดนะคะเราไม่คำนวณงวดนี้ เราไปคำนวณงวดสิบหกมีนานะคะห้าบวกสามบวกศูนย์ได้แปด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกแปดได้สิบหกนะ แปดบวกหกได้ยี่สิบสี่เนาะลงท้ายด้วยเลขสี่ให้นำสี่เนี่ยบวกสามคงที่สี่บวกสามได้เจ็ดเลขเด่นตัวแรกคือเลขเจ็ดจากนั้นนำเจ็ดบวกสองได้เก้าบวกหนึ่งได้สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ดแล้วก็บวกหนึ่งได้สิบสองเลขเด่นคือเจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองค่ะรอบนี้ออกสาม สองค่ะ งวดที่แล้วหลุดนะคะทีนี้เรามาคำนวณกันในงวดนี้ งวดวันที่สิบหกเมษายนเนาะก็จะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วมาคำนวณนะ นำหนึ่งร้อยสิบหน่วยหน้าที่สองบวกด้วยหนึ่งร้อยสิบหน่วยท้ายที่หนึ่ง เจ็ดบวกหกได้สิบสามนะคะบวกศูนย์ได้สิบสาม หนึ่งบวกแปดได้เก้าเนาะสามบวกเก้าได้สิบสองนะคะจากนั้นให้นำสองบวกสามคงที่สองบวกสามได้ห้า เลขเด่นตัวแรกคือห้าจากนั้นนำห้าบวกสองได้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกหนึ่งได้เก้าบวกหนึ่งได้สิบเลขเด่นคือห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เอาไปใส่ในชุดสรุปนะ ศูนย์ ห้า เจ็ด แปด เก้านะคะ จะเห็นว่าสองสูตรนี้นะคะชนกันที่เลขศูนย์ แปดแล้วก็เก้านะ ก็คือนะคะเดี๋ยวเราไปดูไทม์ไลน์ของเขากันว่าโดยปกติแล้วนะคะถ้าเขาชนกันเนี่ยตัวชนจะมาหรือไม่นะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดวิเคราะห์นะคะเป็นสูตรที่หนึ่งชนสูตรที่สองแอดมินจะเลือกมาเฉพาะงวดที่เขาชนกันได้เลขสามตัวนะคะย้อนหลังไปกี่งวดล่ะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบแปดงวดนะคะจะมีแค่บางงวดที่ชนกันได้เลขสามตัวนะมีงวดนี้นะคะสี่ หก เจ็ดมาหก หก หก เจ็ด แปดมาแปด ห้า ห้า หก เจ็ดมาหก ศูนย์เห็นไหมคะ ศูนย์ สอง สามนะคะมาห้า ศูนย์งวดนี้หลุดนะงวดนี้ได้ศูนย์ แปด เก้านะคะได้ศูนย์ แปด เก้าเพราะฉะนั้นในส่วนของการวิเคราะห์เนี่ยแน่นอนนะคะก็ ให้รูดที่ศูนย์ แปด เก้านะคะในชุดนี้จะเน้นที่ศูนย์ แปด เก้านะ เลขล่างนะคะแต่ว่าถ้าศูนย์ แปด เก้าไม่มานะคะนี่ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือเขาจะมาที่ตัวรูดตัวเน้นนะ เอาเลขดับตัดนะคะ ของแอดมินนะดับที่สองกับห้านะคะแอดมินดับที่สองกับห้าถ้าศูนย์ แปด เก้าไม่มานะคะจะเหลือแค่หนึ่ง เจ็ดตัวเดียวนะคะแต่ว่าดับชนเด่นต้องติดไว้แต่เป็นตัวรองแต่ว่าเราจะไปเน้นที่ศูนย์ แปด เก้าก่อนเพราะว่าทุกงวดเวลาเข้ามาเขามาที่ตัววิ่งนะคะทุกงวดเลยนะ ดังนั้นให้ระวังนะคะถ้าเบิ้ลก็คือศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เก้า เก้านะคะหรือว่าอ่ะเน้นไปที่ศูนย์ แปด เก้าก่อนหนึ่งชุดนะคะสำหรับ สำหรับ วิ่งล่างสองตัวแต่ว่าสูตรนี้เนี่ยสูตรนี้แอดมินบอกว่าเขียนไว้ว่าสองตัวนะคะดังนั้นนะให้ระวังนะคะสำหรับสูตรนี้นะก็คือศูนย์ ห้านะคะ ศูนย์ เจ็ด ระวังสองตัวเนาะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะคะ แล้วก็แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้านะคะแล้วก็เก้า ห้านะ เก้า เจ็ด เก้า แปดนะคะอ่ะ ก็จะได้นะคะมีที่มีโอกาสมานะคือ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า กรณีที่ศูนย์มานะคะ ต่อไปนะคะถ้าแปดมาก็มี แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า นะคะถ้าเก้ามาก็ เก้า ห้า เก้า เจ็ด นะคะแต่ว่าถ้าไม่ติดดับใดๆเลยนะคะจะมี ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด นะคะ แปด เจ็ด แค่นี้นะคะอันนี้คือถ้าเข้ามาสองตัวจริงๆนะถ้าเข้ามาสองตัวจริงๆแล้วก็ถ้าสูตรแอดมินดับเอาอยู่นะแต่ถ้าแอดมินดับไม่อยู่ก็ศูนย์ห้านะคะโอเคนะแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะแอดมินจะลงชุดนี้ให้ นี่นะจะลงคลิปนี้ให้นะคะ อ่ะพร้อมกับจะสรุปสี่สูตรเด่นล่างให้นะยังไงฝากติดตามรับชมกันด้วยนะคะสูตรนี้ก็ เอ่อมีโอกาสเป็นไปได้นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นไงคะเข้าแล้วเข้ายาวด้วยนะคะแล้วก็ มาเน้นหลักหน่วยสำหรับสูตรนี้เนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ติดตามรับฟังกันจนจบนะคะสุดท้ายนี้แอดมินขอให้พี่ๆทุกคนโชคดี get lucky ถูกลอตเตอรี่ถูกเลขสองตัวถูกเลขสามตัวขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะรวยรวยรวยรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่สิบหกเมษายนนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้แอดมินจะพาทุกคนนะคะมาดูวิธีการกดติดตามช่องนะคะให้กดคำว่าติดตามจากนั้นให้กด กระดิ่งด้วยนะคะคำว่าทั้งหมดนะระบบจะได้แจ้งเตือนนะคะหลังจากนั้นมาดูนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากจะ กดสมัครการเป็นสมาชิกแบบแฟนพันธุ์แท้ให้กดคำว่าสมัครนะคะก็จะมีราคาตั้งแต่นะคะห้าสิบบาทสองร้อยบาทนะคะเป็นต้นไปนะคะเป็นแฟนพันธุ์แท้ วี วี ไอ พี นะเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทสิทธิพิเศษก็คือทุกคนจะได้ชุดสรุป ไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยแล้วก็ลาวก่อนใครเลยนะคะทางหน้าโพสต์นะอ่าแล้วก็การสมัครสมาชิกนี้สามารถยกเลิกได้ตลอดเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นวิธีการสมัครนะคะเขียนว่าสมัครใช้บริการได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะแอดมินจะตั้งใจ ทำ คลิปนะคะให้ดีที่สุดนะคะจะตั้งใจทำคลิปให้ออกมาปังที่สุดขอบคุณค่ะ
ช่องของแอดมินนี่นะคะสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะสูตรทั้งหมดที่นำมาคำนวณเป็นเพียงแนวทางสถิติจากงวดก่อนหน้าเอามาคำนวณดูว่ารอบถัดไปน่าจะมาอะไรดังนั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น